สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะจากหัวข้อคลิปนะหรือว่าจากการพาดหัวข่าวนะคะว่าหนึ่งในกฎทองของคนสำเร็จนะคะผู้ที่นะคะกดเข้ามาดูนะคะบางคนก็มีเป้าหมายอยู่ในใจเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าหนึ่งในกฎทองที่ป้าเบญจกายพูดถึงนั่นคืออะไรนะคะหรือว่าน้องๆพี่ๆนะคะป้าๆน้าอาลุงๆป้าๆนะคะที่อยู่ในช่อง YouTube ช่องนี้นะคะบางคนก็สงสัยนะคะว่าเออแล้วมันเป็นยังไงหรอหนึ่งในกฎทองของคนที่ประสบความสำเร็จบางทีดูเพื่อเป็นความรู้นะคะแล้วก็เอาไปบอกลูกบอกหลานนะคะแล้วก็ การที่จะบอกเล่าหรือว่าการที่จะพูดหรือว่ารับสารแล้วเอาสารนี้ไปถ่ายทอดนะคะก็ขึ้นอยู่กับ เสน่ห์ของพี่ป้าน้าอาหรือว่าเสน่ห์ของน้องๆนะหรือว่าเสน่ห์ของพี่ๆนะที่สามารถที่จะเอาเนื้อหาในคลิปนี้ไปบอกลูกหลานของเราได้นะหรือว่าไปบอก ลูกหลานหรือว่าบอกคนที่นะคะกำลังมีเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าลืมกฎทองนี้ไปนะคะด้วยลืมเพราะว่านะคะคิดว่าตัวเองเก่งแล้วนะคะหรือว่าลืมเพราะว่าไม่ต้องก็ได้นะเพราะว่าตัวเองมีตัวช่วยเยอะอยู่แล้วนะคะซึ่งกฎนี้นะคะสำคัญอันดับต้นๆนะคะของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วคนที่ประสบความสำเร็จต่อให้หนียังไงก็หนีไม่ได้นะคะสำหรับกฎนี้นะคะนั่นคือการทำ ซ้ำนะคะหรือว่าการทำสม่ำเสมอนั่นเองนะคะแล้วมันสำคัญยังไงนะความการการทำซ้ำหรือว่าการทำอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าการทำซ้ำหรือการทำอย่างสม่ำเสมอนั่นคือการรักษานะคะรักษาคลื่นความถี่นะคะของการที่เราจะต้องรักษาคลื่นนี้นะคะเพื่อที่จะขยับเข้าใกล้ความสำเร็จนะคะเป็นการรักษานะคะด้วยการลงมือทำนะคะรักษาคลื่นความถี่ทางจิตนะคะก็คือนะคะเห็นภาพความสำเร็จนั้นประจำเนืองๆนะแต่รักษานะคะคลื่นความถี่ที่จะเข้าสู่ความสำเร็จทางอ่านะอ่าทางรูปนะคะก็คือการลงมือทำนั่นเองนะรูปก็คือการลงมือทำแล้วเราเห็นสิ่งนั้นนะด้วยตาเนื้อนะคะนั่นคือการลงมือทำนะแล้วทุกๆการทำซ้ำเกิดมูลค่านะคะเกิดมูลค่าเกิดทรัพย์สินที่มองไม่เห็นเกิด การอ่าเขาเรียกว่าอะไรความเชี่ยวชาญนะความเชี่ยวชาญคือมูลค่านะในตัวเองอย่างหนึ่งนะคะด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเราไม่มีเงินไปโรงเรียนคอร์สแพงๆถูกไหมคะเราไม่มีเงินไปซื้อหนังสือแพงๆถูกไหมคะเราไม่มีเงินที่จะออกไปหากลุ่มคนหรืออภิจิตกลุ่มใหม่หรือกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ๆนะคะที่สามารถที่จะมาเป็นผู้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอบรมนะคะอบรมหรือว่าบอกเล่าประสบการณ์ให้เราได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่บ้านนะแล้วก็การทำซ้ำกับอุปกรณ์ที่เรามีนะคะไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นหนังสือสักเล่มนึงนะคะที่เรามีหรือทุกคนตอนนี้เอาเป็นว่าเน้นนะคะเน้นมือถือแล้วกันนะคะความรู้ที่อยู่ใน YouTube นะคะเยอะแยะมากมายนะแล้วป้าเบญจกายก็ได้ความรู้นะคะหลักๆมาจาก YouTube นี่แหละนะที่ทำให้ป้าเบญจกายมีวันนี้นะคะแล้วก็พอมีความรู้นะได้ความรู้จากการที่ เราได้ศึกษาซ้ำๆการทำซ้ำหรือการศึกษาซ้ำๆการอ่านทุกวันนะคะหรือการศึกษา หนทางที่จะสู่เป้าหมายของเราทุกวันนั่นคือการทำซ้ำทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยแล้วคุณเชื่อไหมว่านะคะหรือว่าผู้ที่ดูคลิปนี้เชื่อไหมว่าทุกครั้งที่เกิดการทำซ้ำมูลค่าเกิดขึ้นนะโดยที่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเกิดขึ้นเป็นเงินเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีมูลค่ามหาศาลเพราะว่าสมองของเราหรือว่าสัญญาความจำของเรานะคะได้จูนนะหรือว่าได้บันทึกนะคะสิ่งที่เราทำหรือความชำนาญใหม่ที่เราทำซ้ำๆนะคะจนมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่นะที่ เขาบันทึกได้ถึงเขาเรียกว่าอะไรเต็มที่แล้วหรือว่าพร้อมที่จะใช้งานหรือว่า ได้ออกมาใช้งานเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมูลค่ามันจะมาเองในบั้นปลายนะคะก็อยากให้ทุกคนนะอย่าละเลยนะคะการทำซ้ำแม้แต่การทำซ้ำในสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะยังเกิดมูลค่าได้เลยอันนี้ คนที่ฟังอาจจะมองว่าป้าเบญจกายโกหกหรือเปล่า การทำซ้ำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบแล้วมันจะเกิดมูลค่าได้ยังไงป้าเบญจกายจะเล่าจากประสบการณ์อันนี้ให้ฟังนะคะว่าป้าเบญจกายนะเคยมีโอกาสที่อยู่บ้านเฉยๆนะอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็มีเงินใช้ก็มีนะคะก็มีมีมีบางช่วงบางตอนที่มีโมเมนต์นั้นนะคะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าการที่เราอยู่เฉยๆนะเราหายใจทิ้งไปวันๆหนึ่งนะคะความเชี่ยวชาญหรือว่ามูลค่าในตัวเรามันลดลงตามเวลาที่นับถอยหลังนะนับถอยหลังเวลาที่มันหมดไปแต่ละวันนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าอะไรก็ได้ที่เป็นความเชี่ยวชาญเราอยากมีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นนะคะนั่นก็คือ หางานทำนะให้เกิดผลลัพธ์นะให้เกิดผลลัพธ์ ก็ ในสังคมนะต่างจังหวัดนะก็ไม่ค่อยที่จะมีงานอะไรให้ทำมากอยู่แล้วนะป้าเบญจกายก็เป็นหนึ่งคนนะที่ไม่ชอบงานเย็บปักถักร้อยเลยนะแต่ว่ามันมีเหตุนะเพราะว่า ป้าเบญจกายตัดเสื้อผ้าบ่อยพอตัดเสื้อผ้าบ่อยก็มีเศษผ้าเยอะใช่ไหมคะมีเศษผ้าเยอะปุ๊บนะก็เอาเศษผ้ามาตัดนะคะมาตัดให้เป็น ทรงเลขาคณิตเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้างสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้างสามเหลี่ยมบ้างนะคะแล้วก็เอาเศษผ้าที่ป้าเบญจกายตัดนะมาเย็บต่อกันทั้งๆที่ตัวเองไม่ชอบงานเย็บปักถักร้อยเลยนะแต่ว่ามีความรู้สึกว่า อยาก จะทำให้นะคะเวลาที่ ไม่อยากให้มันเวลามันหมดไปแต่ละวันโดยที่เราไม่มีความชำนาญอะไรเพิ่มขึ้นเลยนะ บางคนอาจจะดูถูกงานแบบนี้นะคะว่าโอ๊ยได้เงินนิดเดียวนะแต่หารู้ไหมนะคะว่างานแบบนี้นะการทำซ้ำนะคะในในสิ่งนี้นะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะในการที่จะตัดเย็บนะคะแล้วก็ค่อยๆนะคะค่อยๆเดินจักรนะแล้วก็มีจักรเก่าๆอยู่ตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยๆเดินจักรเอามาต่อกันนะคะแล้วก็ ทำมันให้สวยงามปราณีตนะคะสุดท้ายก็ได้เป็นผ้าคลุมเตียงผืนใหญ่นะคะจากเป็นผ้าคลุมเตียงผืนใหญ่นะคะที่ใช้เองนะก็ออกสู่ตลาดนะพอทำได้หลายๆผืนออกสู่ตลาดแล้วก็ผู้คนชื่นชมนะว่าป้าเบญจกายนะออกแบบสวยมากนะทั้งที่เป็นเศษผ้าด้วยซ้ำนะคะอันนี้นะคะบ่งบอกเลยนะคะว่าการทำซ้ำนะทั้งๆที่ตัวเองตัดเย็บไม่เป็นไม่ชอบงานตัดเย็บนะแต่ รักนะคะในการที่ ทำอะไรแล้วนะคะเราต้องทำให้สุด ให้เกิดผลลัพธ์แล้วค่อยผละจากสิ่งนั้นออกมาให้เล่าสู่กันฟังนะคะว่าผลของการทำซ้ำเนี่ยมันเกิดมูลค่าโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะสำหรับใครนะคะที่ตั้งโฟกัสไว้แล้วนะแต่อย่าลืมนะคะอีกอย่างหนึ่งนะก่อนที่จะก่อนที่จะเริ่มลงมือการทำซ้ำหรือว่าการทำสม่ำเสมอคุณต้องมีโฟกัสก่อนนะคะว่าคุณจะต้องเดินไปในทางทิศทางใดนะคะเหมือนคุณจะนั่งรถแท็กซี่ใช่ไหมคะคุณเข้าไปนั่งรถแท็กซี่แล้วคุณก็บอกกับโชเฟอร์ว่า ฉันต้องไปเชียงใหม่ฉันต้องไปเชียงรายฉันต้องไปลำปางคุณต้องบอกแบบนี้นะคุณโชเฟอร์เขาถึงจะพาคุณไปสู่เป้าหมายถูกตัวเราเองก็เหมือนกันนะคะเราต้องตั้งโฟกัสว่านะคะหลังจากปลดเกษียณหลังจาก early แล้วนะคะเราจะทำอะไรต่อไปเดินตามนะคะเดินตามความฝันของเราได้เลยด้วยการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนะคะรับรองได้นะคะว่าคุณเข้าสู่เป้าหมายนะหรือว่าคุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งไว้แน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ฟังจนจบเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ